หนึ่งกุมภา วันเลิกงาน แยกออกมาเป็นตนเอง ท่านขุนบัญชาคุณครูใหญ่ ดำรงไว้แดนดินถิ่นฐาน โยธาพญาไทย
ขอทำตามพระราชดำริของพระราชา คือการคัดค้านและย้ายอุเทนถวายไปที่ไหนไม่ได้ครับ ผมจะขอดำเนินการเปิดปวช ปวส ที่สองสองห้าโยธาพญาไทครับ เป็นเรื่องตลกและขำๆนะครับ แต่ผมจะทำครับ ในสมัยผมจะหาเงินสักยี่สิบล้าน หาเงินยี่สิบล้านมาซื้อที่ดินของสมาคมศิษย์เก่าไว้ให้ลูกให้หลานของเราได้มาอยู่รวมกันครับ
เทียนอันงดงามฝีมือพระเทวา เดิมใช้สีแสดเทาเปลี่ยนเป็นน้ำเงินขาวแทนเครื่องไม้ตลอดมา
ขณะนี้เรากำลังมีศึกใหญ่ก็คือ เรากำลังโดน นายทุนจุฬา นะครับที่จะมา โมเม และจะมาเอาพื้นที่ที่ในหลวงรัชกาลที่หกท่าน ทรงพระราชทานให้กับพี่น้องเราชาวอุเทนถวาย ผมเคยพูดเลยว่าอุเทนจุฬาคือพี่น้องกันแต่มันมีอาจารย์จุฬาที่มันบอกว่าไม่เห็นจะเป็นพี่น้องกันเลยอ่านั่นก็เรื่องของมึงอ่า เพราะว่ามึงบ้านมึงกับบ้านกู อยู่ใกล้กันมันก็เหมือนพี่น้องกันแต่บ้านมึงใหญ่กว่าแล้ววันนี้บ้านมึงที่มึงใหญ่กว่ามึงยังจะมารังแกกูอีกเหรอพวกเราต้องผนึกกำลังกันนะครับรวมพลังกันแล้วต่อสู้ เราจะรักษาพื้นแผ่นดินผืนนี้ไว้จนกว่าพวกเราชีวิตจะหาใหม่แล้วดูซิว่าจุฬามึงจะมีน้ำยาไหมมาเอาผืนแผ่นดิน
มีเรื่องราวที่กล่าวผ่านเล่าไว้เป็นตำนานให้สมนามเท